วันนี้ทีมงาน รถจกเราก็ออกมาดูทางว่าจะวิ่งได้ไหม ดูสภาพสถานการณ์ต้องเทดินออกเทดินทำถนนก่อน นะครับ ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะได้ไม่ได้คอยดูกัน ฝนตกอย่างแรงเมื่อวานนะวันนี้จะมาวิ่งนี่ มันจะได้ไหมล่ะ นะครับ ดูสถานการณ์แล้วขนาดไอ้ดินแข็งๆยังบุ๋มเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดนี้ เนาะ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต้องเทดิน ต้องเทดินลงทำถนนก่อนมั้ง ดูดิสภาพ ดูแล้วมันเป็นอันนี้เป็นดินทราย โดนน้ำก็จะเหลวเปลว นะครับ ผมก็มากวาดน้ำออก มันจะเสียไอเสียนาเขานะ รถเหยียบวิ่งไปมันก็จะ บูบีบูบีเนี่ยดูรอยมอไซค์ดิ มอไซค์ก็ยังเป็น บุ๋มขนาดนี้ ถ้าเกิดรถดำรถเปล่าวิ่งได้อยู่ แต่เวลาใส่ดินไปเนี่ยมันจะโอเคไหมล่ะ ต้องคอยดูกันวันนี้อากาศหนาวครับ ลมเย็นสบายอากาศหนาว ดูต้นพงต้นไผ่ปลิวไสวสวยงาม นะครับ ธรรมชาติบ้านเรา นะครับ ธรรมชาติบ้านทุ่ง คอยดูกันครับ จะวิ่งได้ไม่ได้ ไม่ใช่ใกล้ๆนะวิ่งระยะไกล นี่โน่นบ่อดิน บ่อดินอยู่โน่นแล้วก็วิ่ง วิ่งไปเทโน่น เห็นพอวอยๆเสาไฟฟ้านั่นแหละ นะครับ ทุกคนว่าจะวิ่งได้ไหม ในใจผมคิดว่าวิ่งได้ไม่เกินเที่ยวสองเที่ยว แต่ว่า ทีมงาน รถ ดำเขาบอกว่ามันวิ่งได้นะครับ ปัญหาแบบนี้เขาเจอมาแล้วนะครับผม เขาบอกวิ่งได้ต้องแต่งถนนไปเรื่อยๆเนาะ แต่วันนี้ผมไม่มีเวลาเดี๋ยวผมต้องไปทำรั้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวให้รถเขาแต่งถนนก่อน ผมก็ไม่รู้เขาแต่งยังไงต้องให้เซียนเขาแต่ง เรามันไม่เซียนนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับผม